ท้าวปิลยักษ์ได้สงสัยว่าสุวรรณสามเป็นคนหรืออะไรกันแน่ เพราะอยู่ท่ามกลางหมู่สัตว์มากมาย โอ๊ย ใคร ใครเหรอประทุษร้ายเรา ในป่านี้เราไม่เคยมีศัตรูเลย เรามัวแต่ตักน้ำจนลืมเจริญเมตตาไปชั่วขณะ ท่านผู้ยิงเราเป็นใครหนอ ธรรมดาคนฆ่าเสือก็เพราะต้องการหนัง ฆ่าช้างเพราะต้องการงา เนื้อหนังของเรานี้ไม่มีประโยชน์อันใดเลย ไฉนท่านจึงยิงเรา ซ้ำยังหลบหน้าไม่ยอมให้เรารู้จัก ท้าวปิลยักษ์ได้เล็งธนูไปยังร่างสุวรรณสาม ขอให้ท่านออกจากที่ซ่อนเสียเถิด ชายหนุ่มนี้ถูกเรายิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ เจ็บหนักขนาดนี้แล้วยังไม่คิดร้ายต่อเราอีก กลับเรียกหาเราด้วยถ้อยคำอ่อนหวานอีกด้วย เราเองเป็นคนยิงท่าน แล้วท่านเป็นใครกันแน่ ทำไมท่านถึงแปลกออกจากคนอื่นล่ะ สุวรรณสามถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ ข้าพเจ้าเป็นบุตรฤาษี ชื่อว่าสุวรรณสาม บัดนี้บาดเจ็บสาหัส ต้องตายด้วยคมศรของท่าน ทุกข์อันสาหัสนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดในโลก ข้าพเจ้าจึงไม่ได้โกรธเคืองท่าน สงสารแต่บิดามารดาผู้ตาบอด ซึ่งมีเพียงข้าพเจ้าเท่านั้นที่ดูแล เมื่อขาดน้ำและอาหาร สุวรรณสามล้มลงและได้ถามหาคนที่ลอบยิงตน ท่านทั้งสองก็คงต้องตายตาม ทุกข์ที่พลัดพรากจากบิดามารดาผู้ไร้คนดูแลนั้นใหญ่กว่าทุกข์ที่จะต้องตายด้วยคมศรนี้หลายเท่านัก พระเจ้าปิลยักษ์รู้สึกสำนึกความผิดอันมหันต์ของพระองค์ยิ่งนัก หะ เราขอโทษด้วย เราช่างทำสิ่งที่ผิดมหันต์ยิ่งนัก ท้าวปิลยักษ์ได้ออกจากที่ซ่อนเดินมาหาสุวรรณสาม ต่อจากนี้เราจะดูแลพ่อและแม่ของเจ้าเอง จะทำให้ดีเหมือนที่เจ้าเคยทำมา สุวรรณสามบอกทางไปอาสมให้แล้วก็สิ้นสติลง พระเจ้าปิลยักษ์เมื่อทรงเห็นว่าสุวรรณสามหมดลมหายใจแล้ว จึงวางลงแล้วเดินทางไปยังอาสมของฤาษี สุวรรณสามบอกทางไปอาศรมแก่ท้าวปิลยักษ์แล้วก็สิ้นสติไปทันที ท้าวปิลยักษ์สารภาพความผิดของตน แล้วรับอาสาเลี้ยงดูฤาษีทั้งสอง เมื่อรู้ข่าวเรื่องบุตรชาย ฤาษีทั้งสองไม่ได้โกรธแค้นปิลยักษ์อย่างใด นอกจากร้องไห้คร่ำครวญ สุวรรณสามลูกแม่ ทำไมเจ้ามาจากแม่ไปอย่างนี้ ท่านช่วยพาเราทั้งสองคนไปหาสุวรรณสามได้ไหม